เอาล่ะทุกคนครับวันนี้ผมก็ได้มาสุ่ม skin ไอหัวขาวนะครับไม่รู้มันชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วผมไม่ได้ดูเนาะแต่เห็นชุดมันสวยดี โอ้โห เป็นไง โห ไอ้เหี้ยคือมัน ออกยากไหมเนี่ย เห็นคนอื่นสุ่มไม่ดิไม่ดิผมน่าจะเป็นสุ่มคนแรกของของเซิร์ฟเลยมั้ง มามาต่อกันดิ ไอ้เหี้ยสองร้อยแตกน้อง น้องน้องสองร้อยแตกน้องไอ้เหี้ยสองร้อยแตกน้อง ไอ้เหี้ย สองร้อยแตกเฉย อีกร้อยสิบอะ ครบยังอีกขายแค่เดียว เดี๋ยวกูหมดกี่บาทเนี่ยเอ้ยกูหมดกี่เพชรเนี่ย ไอ้เหี้ยกูหมดกี่เพชรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย นี่จัดหมดเลย พูดจริงเดี๋ยวจัดหมดทุกชุด ถ้ามันออกง่ายจัดหมดทุกชุดเลยเป็นอย่างนี้สู้เสือนะ ต่อไปก็อะไรนะอันนี้อันนี้มันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรวะ นางิเหรอนางิ มันชื่อนางิใช่ไหมวะ อ๋อไม่ใช่เว้ยอันนี้มันชื่อนางิ อืม เดี๋ยวเอาท่าทางก่อน มาได้ละ โอ้โห แม่งเฟี้ยวจัดอะ สุดยอดจริง อืม จะเอาอีกชุดดีไหมเนาะอ่ะ อิซางิป่ะอิซางิใช่ไหม อ่า จะออกไม่ออกมึงจะออกไม่ออกมึงจะออกไม่ออก ไม่ออก มึงจะออกไม่ออก มึงจะออกไม่ออกสุ่มต่อ เชี่ย สองร้อยแตกหน่อยสองร้อยแตกหน่อยเร็วสองร้อยแตกหน่อย สองร้อยแตกหน่อย สองร้อย สองร้อยโอ้ยร้อยเดียวไอ้เหี้ยเออยังดียังดีเนาะโอ้ยังดีอยู่ยังดีอยู่ไอ้เหี้ย โอ้โห เกือบได้ละอีกนิดเดียว ได้ไหมได้ยังได้ยังดูก่อน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้โห เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้นะครับว่าผม ว่าผมไม่ได้เหมานะครับผมไม่ได้เหมา <laughs> เดี๋ยวขึ้นราคาให้นะครับว่าผมเสียไปทั้งหมดกี่เพชรนะครับสองชุด